กลั้นไม่ไหวหลั่งน้ำตาลูกผู้ชายให้เห็น แอนนาเผยภาพเบิร์ดเทคนิค นั่งร้องไห้คิดถึงคนรักที่จากไปแตงโมนิดา แอนนาเพื่อนสนิทแตงโมได้ออกมาโพสต์ภาพของเบิร์ดแฟนแตงโมที่เข้ามาเยี่ยมน้องแมว งานนี้ถึงขั้นหลั่งน้ำตาออกมาด้วยความคิดถึงผ่านพ้นไปแล้วกับเรื่องราวของดาราสาวแตงโมนิดาแต่หลายคนก็ยังคงโศกเศร้ากับการสูญเสียดังกล่าว และล่าสุดแอนนาเพื่อนสนิทของแตงโมก็ได้โพสต์ภาพทัดหัวใจของเบิร์ดแฟนแตงโมที่มาเยี่ยมน้องแมว โดยระบุข้อความว่าเบิร์ดมาเยี่ยมน้องแมวร้องไห้เลย คิดถึงโมกับลูกๆเข้าใจในทุกความรู้สึก งานนี้ชาวโซเชียลให้กำลังใจเป็นจำนวนมากเช่น สู้ๆนะคะคุณเบิร์ดคิดถึงน้องโมสู้ๆนะครับเบิร์ดคุณเบิร์ดตอนนี้ สุขภาพใจดีขึ้นหรือยังคะ อีกหนึ่งคนที่ไม่ว่าจะเทศกาลไหนๆเบิร์ดเทคนิคแฟนหนุ่มของแตงโมนิดา ยังคงหวนนึกถึง และพร้อมที่ผ่านพ้นทุกเทศกาลและไว้อาลัยให้แก่คนรัก ผู้เป็นดั่งยอดดวงใจล่าสุดเมื่อคืนนี้เบิร์ดเทคนิคได้โพสต์รูปภาพกระทงสองใบที่ลอยอยู่อ่างน้ำจากุชี่พร้อมรูปภาพแตงโมนิดาที่ตั้งวางไว้ไม่ห่าง และรูปสุดท้ายเป็นรูปที่เบิร์ดเทคนิคนั่งคู่กับแตงโมนิดาพร้อมระบุแคปชั่นใต้โพสต์ว่า You and me Melon P จุด Official Stoner B K Green Man Melon หลังจากที่โพสต์ลงไปคนในวงการบันเทิงอาทิกระติบและดีเจอ๋องรวมถึงแฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความรักและความคิดถึงอีกทั้งใน ไอ จี Story ของเบิร์ดเทคนิคได้โพสต์รูปภาพคู่กับกรอบรูปแตงโมนิดาพร้อมรูปของแตงโมนิดาที่มีอีโมจิน่าเศร้าอยู่ข้างๆ แม้ว่าดาราสาวแตงโมนิดาจะจากโลกนี้ไปเกือบจะครบหนึ่งปีแล้ว แต่ผลงานของเธอยังสร้างความประทับใจให้กับทุกคน รวมถึงความงดงามของเธอทั้งกายและจิตใจ ยังคงตราตรึงอยู่ในใจของทุกคน ในส่วนของแอนนาทีวีพูก็ถึงขั้นจุกหลังเลื่อนไปเจอไอจีเบิร์ดต้องลอยกระทงกับรูปภาพแตงโมนิดาเป็นปีแรก โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าเลื่อนไปเจอไอจีเบิร์ดจุกเลย เบิร์ดได้ออกมาชี้แจงประเด็นดังกล่าวพร้อมตอบกลับแบบผ่านสตอรี่อินสตาแกรมระบุว่าเพจอะไรนะ บอกเรามีแฟนใหม่แล้ว เขาเอาสมองหรือ คิดครับก็คิดได้นะคนคุยยังไม่มีเลย ทุกวันนี้พยายามอยู่กับเพื่อน ไม่มีเพื่อนก็อยู่คนเดียว ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ